สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ขออนุญาตเป็นแบบหน้าสดๆหน่อยนะคะแบบหน้าจืดนิดนึงนะคะ แต่เราจะต้องดูแลมาจากภายในนะคะ วันนี้ก็จะขอเติมวิตามินซีตัวนี้ตัวเดิมค่ะไบโอนะคะที่ทำให้ผิวหน้าของเรานะคะ สดใสนะคะรูขุมขนนะคะกระชับนะคะ วันนี้นะคะจะขอมากับตัวนี้เลย ลิปตันนั่นเอง ตัวนี้กินดีนะคะ บอกเลยว่าไม่มีน้ำตาล ไปดูได้ที่เซเว่นได้เลยจ้ะ เนี่ยค่ะ เราก็เทลงไปเลยค่ะ เตรียมน้ำแข็งไว้แล้ว นี่ว้าว อยากกินเย็นๆ เติมน้ำแข็งไปเลยนะจ๊ะ ลิปตันตัวนี้จะ 0% นะคะ แล้วก็ลิปตันเขาก็จะมีความเปรี้ยวอยู่แล้ว แต่ว่า Siri อยากได้วิตามินซีนะทุกคน วิตามินซี นี่เติมลงไปอย่างนี้เลย ช้อนพูนๆเลย วิตามินซีป้า เราก็จะได้น้ำลิปตันนะคะ ที่มีวิตามินซีเห็นไหม แล้วก็ปิดฝา ฝาอย่างนี้เลย แก้วก็จะใหญ่หน่อยนะวันนี้ เพราะว่าอยากกินแบบเยอะๆสดชื่น ปิดแน่นๆ แล้วก็พร้อมจะเขย่า เขย่าเพื่อให้ตัววิตามินซีละลาย เห็นไหม คือทุกคน กินวิตามินซีตัวนี้หมดไป1ซองไหม หน้ามันจะกระชับเมื่อก่อนจะแบบว่าจะมองเห็นรูขุมขนแบบชัดมากเนาะ เนี่ย ก็คือมันจะลดความมันได้ด้วยไหม ขนาดหน้าแบบว่า ไม่แต่งนะ ดูดิลิปสติก มากินกันเลย กินกันเลย ได้แล้ว นี่ อย่าหาทำเลยนะทุกคน อร่อยมาก เพราะว่า ไม่มีน้ำตาล สบายใจ
Tomorrow isn't there, so blow away the fear. Breathe in some atmosphere.
ไม่มีน้ำตาล สบายใจได้เลย
I wanna be free. I wanna be me.
สดชื่น
Harmony.
วิตามินซีนะคะ ของไบโอ แล้วก็ลิปตันนะ แล้วก็น้ำแข็งเย็นๆชื่นใจ แค่นี้วันดีๆก็เป็นของคุณแล้วนะคะ